บางคนบอกว่า มิวเอ็กซ์ 1.9 เครื่องยนต์มันจะอืดไปหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าใช้คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคันนี้คือเจ้า 3,000 ULTIMATE นะครับ เครื่องยนต์แรงๆ แซงขาดแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้นตาลเป็นไงฮะ ตกแต่งให้เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของเราเนาะ ให้มีความเท่สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ใครที่ชอบ รักรถแต่งรถนะครับ แต่ยังรักครอบครัวเป็นสายแนวแบบไปไหนนะครับ ไปคันเดียวหมดเลยนะครับ นี่มาให้แล้วนะครับ ก็ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์แล้วกันนะทำงานก็หล่อได้ด้วยนะครับ เท่ได้ด้วย หรือจะพาครอบครัววันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปได้คันเดียวจบเลยนะครับ นี่นะครับ และคันนี้นะครับ ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะครับ ทะเบียนก็แอบสวยนะ เห็นไหม8798 เจ้าของเก่าล็อกมาให้ไปด้วยนะครับ นี่นะครับอ่ะคันนี้คือรถอะไรดีกว่านะครับ คือเจ้า Isuzu Mu X นะ รหัสรุ่นคือ 3.0 ULTIMATE ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แล้วมาพร้อมปี 2021 นะ ว่าง่ายคือรุ่นท็อปสุดของตัวขับ 2 นะครับแล้วก็ปีเนี่ยโหใหม่ๆ แล้วก็สีนะครับ ผมชอบขาวมุกของเจ้า Mu X นะ มันไม่เหมือนค่ายอื่นนะครับ มีความ ขาวสว่างนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมหรูหรากว่าสีขาวมุกที่ผมเคยเจอมานะ เห็นไหมมีความประกายออกแบบ เงินเงินทองทองน้อยๆนะครับแบบนี้ก็ชอบดีนะหรูหราดีนะครับ ไม่แน่ใจตอนป้ายแดงซื้อต้องเพิ่มเงินหรือเปล่าเนาะสมัยก่อนขาวมุกต้องเพิ่มประมาณ11,000 12,000ใช่ไหมอ่ะมาดูที่แต่งดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมทำอะไรให้บ้างนะครับ มันถึงจะได้หน้าตาแบบนี้เนาะเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้าใส่ตัวครอบให้ใหม่นะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้พร้อมโลโก้คำว่า Mu X นะถัดมานะครับกระจังหน้าเดิมเนี่ยทำสีเป็นสีดำมาให้นะครับพร้อมคำว่า Isuzu สีแดงแบบนี้เลยเนาะและชุดแต่งนะครับก็ใส่แบบจัดเต็มเลยของ Freeform รอบคันนะครับ20 กว่าชิ้นนะของเราไม่ใช่แค่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับบอกเลยว่ามาเต็มระบบทั้งคันเลยเนาะด้านหน้านะครับด้านข้างด้านหลังสปอยเลอร์หลังนะครับชุดคิ้วมาเต็มนะครับเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันเนาะด้านหน้าเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวนะครับที่แบบ sequential คือแบบวิ่งด้วยนะนี่เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย MU-X นะครับไฟเลี้ยวเดิมโรงงานจะอยู่ด้านใน ถ้าเผื่อว่าเราขับรถนะครับออกจากทางแยกมาแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่เห็นได้ เพราะว่าไฟเลี้ยวอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แต่ว่าเรามีนะครับด้านข้างให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปเนาะ ถัดมานะครับ ไฟหน้ามีความดุดันด้วยการ wrap สติกเกอร์มาให้นะครับทำให้รถเนี่ยมีความเข้มมากขึ้นนะครับ หล่อมากขึ้น และไฟหน้าเดิมเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันคล้ายๆพวกตาหุ่นยนต์แล้วว่านะครับ มีความทันสมัยนะครับ คือคนบอก โฉมเก่า MU-X นะครับให้ขับก็ต้องผู้ใหญ่สูงอายุ แต่วันนี้ไม่จริงแล้วนะครับ ใครอยากขับนะครับ MU-X ที่ เท่ๆนะครับวันนี้ผมว่ามันมาแล้วนะ อย่างเช่นนะครับวัยรุ่นที่ขับ All New อยู่นะครับ แล้วอยากอัปเกรดเป็นตัว7ที่นั่ง ไม่น่าเกลียดนะ MU-X ผมว่าใช้ได้นะ ถัดมานะครับล้อแม็กเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เป็นล้อเวกนะ ขอบ 20 นิ้วนะครับ ลาย 6 ก้านคู่แบบนี้นะครับ สีเป็นสีดำดุดุนะแล้วก็มาพร้อมยาง AT All Terrain นะครับ ก็เบิกใหม่ทั้งชุดเลยนะ ได้ไปเนี่ยใช้กันยาวๆไม่ต่ำกว่า 50,000 กิโลสบายๆเนาะ ถัดมานะครับคิ้วล้อนี่ก็ประมาณสัก 2 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงาที่ใส่แล้วเนี่ยตัดกับตัวรถอย่างมากเลยนะครับ จริงๆไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่าใส่เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับอ่ะตัวครอบบันไดนี่เราก็ใส่ใจให้ทุกรายละเอียดเนาะเดิมๆเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใส่เข้าไปเนี่ยมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับพร้อมสี two-tone แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวคิ้วคาดกลางนะครับของตัว MU-X เนาะก็ ทำให้รถมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ MU-X Sport นะครับแบบนี้เลย มือจับเบ้ารองมือจับก็มาครบเช่นกันนะครับ หรือจะเป็นด้านหลังนะครับที่นี่มาเต็มอีกแล้วเนาะเริ่มจากด้านบนดีกว่า จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นสีดำแบบนี้เป็นทรงปีกครอบเข้าไปให้นะครับทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นนะ ตามมาด้วยนะครับตัวคาดเอว คาดเอวสีตัวรถพร้อมนะครับคิ้วคาดกลาง เขียนว่า MU-X Sport เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงให้ด้วย คล้ายๆทรงพวกคาเยนเลยเนาะและไฟท้ายก็ชอบอีกแล้วอ่ะไฟท้ายเขาเป็นคล้ายๆเหมือนพวกตาหุ่นยนต์หรือว่า อุปกรณ์ของหุ่นยนต์นะครับที่มีความโฉบเฉี่ยวนะครับได้หลอด LED สวยๆนะครับเวลาขับกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับเขาเรียกว่าน้อยแต่มากแล้วกันนะเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้โหกลางคืนนะครับสว่างสวยงามมากๆเลย ตามมาด้วยด้านล่างนะครับนี่ตัวครอบกันชนท้ายนะครับใส่ให้แล้วเผื่อว่าบางทีเดินทางยกของขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าตัวรถจะเป็นรอยนะครับใส่ให้แล้วนะครับใส่ใจให้แบบนี้เลย ถัดมานะครับสเกิร์ตข้างหลังอลังการมากนะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะครับของ Freeform เขาเนี่ยเป็นตัวเต็มสี two-tone นะครับพร้อมปลายท่อหลอกแบบนี้นะแล้วก็มีคำว่า redefine นะครับให้ดูแบบดูเต็มดูมีความเท่มากขึ้นนะแล้วก็เดิมๆเนี่ยชุดเซ็นเซอร์ต่างๆจากตัวรถนะครับใช้งานได้ปกติเลยกล้องมองหลังก็มาครบนะเพราะว่าคันนี้เขาเป็นออปชั่นตัวท็อปไงอ่ะข้างในดีกว่าเนาะก่อนเข้าระบบมือจับก็เป็นระบบ smart keyless ด้วยเนาะเข้าแบบนี้ง่ายๆหรือว่าจะเป็นกดปุ่มนะครับตอนล็อกรถก็ได้ ข้างใน คันนี้ใหม่มากและออปชั่นมาเต็มเนาะผมชอบเบาะอีกอย่างหนึ่งคือสีมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะสมัยก่อนต้องเป็นดำกับครีมใช่ไหมครับวันนี้เป็นสีออกน้ำตาลกาแฟกาแฟนะครับทำให้มีความหรูหราพรีเมียมนะครับไม่เพียงแค่นี้นะพวก trim ต่างๆอ่ะขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับเห็นไหมแผงประตูนะครับ trim นี่ตรงนี้นะเห็นไหมเป็นสี Champagne Gold เพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับแล้วก็ดูแบบดูแพงอ่ะวันนี้นะครับอีซูซุเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับมีความหรูหราหน้าตาเท่ขึ้นนะครับภายในมีความพรีเมียมตัดด้วยตัวสีดำ black high gloss แบบนี้สวยงามไหมนะครับต่อมานะครับจอโอ้โหจอนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะพลาสติกยังหุ้มจากโรงงานอยู่เลยนะครับเจ้าของเก่าน่าจะรักรถสุดๆนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมาเต็มเลยนะครับแอร์ออโต้แบบนี้ push start แบบนี้จอใหญ่กล้องมองหลังมาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม มาบางแดดก็ยังไม่ได้มีการแกะพลาสติกออกนะครับ ตรงกลางดีกว่าคอนโซลเกียร์เนี่ยผมก็ชอบนะออกแบบคล้ายๆรถพวก premium car supercar เลยนะทำให้เราเนี่ยใช้งานแบบหรูๆนะครับพร้อมตัดด้วยตัวหนังนะครับหัวเกียร์หุ้มด้วยตัวสีดำ black high gloss นะครับหรืออีกอย่างเขาเรียกว่า piano black ใช่ไหมเบรกมือให้ไฟฟ้ามาแล้วแบบนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับระบบถุงลมเนี่ยมารอบคันด้วยนะแล้วก็เลขไมล์นะครับยังไม่เยอะขออนุญาตสตาร์ทดูก่อนนะ นี่วิ่งมาแค่ 68,000 กิโลเท่านั้นนะเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับโอ้โหคู่มือเพื่อนๆนี่คู่มือชุดใหญ่ยังอยู่หมดเลยนะครับจากอีซูซุนะ เห็นไหมมีอะไรบ้างขอให้ชมก่อนดีกว่านี่อ่ะเริ่มจากคู่มือการใช้งานนะครับ manual เนาะแล้วก็นี่เล่มใหญ่นะครับมาครบเลย ระบบนำทางต่างๆ แล้วก็ Ultimate Entertainment นะครับ ถ้าไม่ใช่ท็อปไม่มีนะ อันตัวนี้นะ แล้วก็เนี่ยพวก สิ่งที่อยู่หน้ารู้นะต่างอย่างมันมีครบหมดเลยอ่ะ เจ้าของเก่าก็เก็บไว้ให้เราเป็นอย่างดีเนาะ ถ้าใครได้ไปก็มีเวลาอ่านก็อ่านได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมโครงสร้างนะครับ กับตัวเครื่องยนต์ดีกว่าเป็นอย่างไรนะ โอ้โห มาแล้วนะครับ ใหม่มาก คันนี้เครื่องยนต์ โอ้โห ค่อนข้าง ถือว่าสดสดแห้งๆนะครับ กับเลขไมล์60,000 กว่าโลใช่ไหมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 DDI Blue Power นะ ก็ให้ความแรงที่แรงจัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ Isuzu คือถึงแม้จะแรงแต่ก็ยังประหยัดน้ำมันนะครับใครชอบแบบเครื่อง ที่มันอัตราเร่งดีหน่อยนะครับ เหยียบแล้วแบบทันใจหน่อยตอนนี้แหละนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็สำคัญแห้งๆ ใหม่ๆเลยเนาะส่วนโครงสร้างหลักคันนี้นะครับให้ดูกันก่อนเนาะเริ่มจากหัวน็อตนะครับยังเดิมๆโรงงานไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับเนาะแก้มน็อตนะครับคานหน้าคานกลางนะครับหรือจะเป็นตัวเพจนะครับสติกเกอร์จากโรงงานยังไม่ได้แกะเลยนะครับใหม่มากหมุดเดิมเนาะ marking อยู่ครบแบบนี้นะครับน็อตแก้มนะครับน็อตฝานะครับเดิมหมดเลยนะครับคันนี้เนี่ย สวยมากข้างหน้าเนี่ยสวยเลยนะครับไม่เพียงแค่ข้างหน้านะรอบคันด้วยประตู4บานฝาปิดท้ายนะครับก็เดิมๆจากโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับต้นตาลการันตีอีกหนึ่งคันแล้วกันเนาะอ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับใครชอบรถ7ที่นั่งหล่อๆนะครับปีใหม่ไมล์น้อยนะครับวันนี้เนี่ยต้นตาลจัดให้แล้วนะครับและเสนอขายนะให้เพียง1 ล้านกับ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ 1089 นะครับ ก็ได้คันนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นท็อปขับ 2 ไปแล้วนะครับ ที่สำคัญต้นตาลแต่งให้ครบชุดด้วย คันนี้ออกรถง่ายๆ บาทเดียวนะ จัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีด้วย อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกรถแล้วก็จะส่งให้ฟรีนะครับทุกเช่นกัน ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลนะ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน